เนี่ย พี่กับนิมนต์ขออนุญาตดูเรื่องตามเรื่องปัสสาวะหน่อยนะครับ
ได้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 
ขออนุญาตตรวจเรื่องสารเสพติดนิดนึง
อ๋อได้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 
มีเรื่อง
ตัวดูดผ่านน้ำ
เดี๋ยว
ตัวดูดผ่านน้
ใจเย็นใจเย็น
พี่อะไร
ำหลวงพี่อยู่เฉย
ปล่อยมือปล่อย
เฉยตัวดูดผ่านน้
ปล่อยมือ
ปล่อยปล่อย
พี่เขาค้นปล่อยมือให้เขาค้นสิครับ
มียาด้วยนี่
ให้เขาค้นสิครับทำไม
ยกมือนี้หน่อยยกมือนี้
อ่าหลวงพี่อยู่เฉยดิ
ไม่มีใครทำอะไรพี่
ผมมีแต่พระกับเหรียญ
ไม่เอาพี่
โอเคแล้วหลวงพี่จะตกใจอะไรแล้ว
อ้าวแล้วนี่อะไรอ่ะ
ตัวดูดผ่านน้ำหัวหน้า
นั่นเนี่ยไม่ใช่เลยหลวงพี่บอกไม่มีอ่ะนี่คืออะไร
ไม่ใช่
มันไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่แล้วที่บาดมือหลวงพี่คืออะไรครับ
หัวหน้าครับเก็บ
โอ้โหตังค์เยอะจังเลยหลวงพี่
อันนี้เงินโยมทำบุญมา
ไม่เป็นไร
โอ้ยไม่เป็นไรอยู่เฉยนะหลวงพี่เป็นอะไรเนี่ย
โอ๊ย
ขอสักสองนายมาที่รถสองสองนายสามนายมาที่รถ
แจ้งหัวหน้าแจ้งกัน
เป็นเอเย่นหรือเปล่าเนี่ย
ขายแล้ว
ขายขายแล้วครับ
ยาไอ
ไอครับ
ยังไม่รู้จัก
ผมไม่บอก หาดูเหอะเกมปริศนาเดี๋ยวฟ้าหาเจออีก
ถ้า
แม่งซอกแซก
ถ้าจะให้แบบเหมือนเดิมนะพี่ นี่ พระรูปนั้นนี่ใช้มาตราไอ้
ก็ได้หยิบขึ้นมาถุงนึงหยิบขึ้นมาถุงนึงก็ได้เออหยิบขึ้นมาถุงนึง พี่หยิบไม่ต้องเข้าเอออยู่ธรรมชาติพี่เออ เออนั่นแหละธรรมชาติเลย
นะ
มีหรือมันไม่มีตรวจได้เลย
เขามาฝากยังไงครับอุปกรณ์เสพก็มี
มันมันมันมีลักษณะ คือเด็กผมเลี้ยงไว้อ่ะ
นี่ว่าอะไร
ใช้อาศัยผ้าเหลืองขายอ่ะ
ไม่น่าทำเลยหลวงพี่
หลวงพี่ไปลุ่งมากเลยจบตั้งแต่ทำเอก ปริญญาโท
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้หลวงพี่ผมขออนุญาตผมกูวิ่ง
มันไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่ง
ไม่ได้หรอกพี่
นิดนึง
เพราะเพราะของเยอะของเยอะของเยอะจริง
เดี๋ยวใครเอาเอามือกับคู่ใครสักคนนี้
เขาเขามือไม่ต้อง
พังเลยนะเนี่ยฮะพี่ธงชัย มันเป็นเอาสิ่งเทียมนะ นี่นี่ไม่ใช่ขายธรรมดานะขายจริงๆเลยแหละ
อุปกรณ์เยอะมาก
พร้อมเลยอ่ะทำธุรกิจเลยอ่ะอสังหาริมทรัพย์ อุ้ย มียาเคกันชัดๆนี่แหละ ยาเคพร้อมที่จะแบ่งด้วยอ้าว
เอาขวดเปล่า
ตั้งหลายพันนะเนี่ย
นี่เนี่ยไปแล้วผมวาง
รวยนะเนี่ย ไม่เอาก็แบ่ง
ทำบุญ
เมื่อกี้ ตามสบายนะลูกพี่
นี่ขอก่อนพี่เขาไม่ได้ใช้มั้ง
อันเนี้ยเมื่อกี้ มันอยู่ในไอ้ไอ้จีวร มันอยู่ในเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยอันศาสตร์ท่าน ตอนนี้ยังเป็นพระอยู่ แกก็ล้วงเข้าไปบาดมือตัวเองได้เลือดกลับมา อืมมันเป็นเรื่องของกรรม บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง โอ้ ปวดหัวเลย
เพื่อมีอะไรอยู่
จะกำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ก็
ปล่อย
พระผมอยู่ในนี้
เฮ้ยผมไม่เอาพระปล่อย
โอเคได้ได้ได้
ดูเฉย
ไอ้หนูไปเอาถุงถุงถุงกระเป๋า
ได้ได้ได้
ปลดมือออก
ปล่อยมือก่อน
ปลดมือออก
ได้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 
ปล่อยปล่อยพี่ก็ปล่อยปล่อย
นี่นี่
ยาง
ไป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 
หยิบยางขึ้นมารู้ว่ามียา หยิบยาขึ้นมา
พี่เอาตังค์ใส่นี่ไป
ได้
หยิบยาขึ้นมา
ครับผม
มียาแน่นอน
ไม่มี
พี่ปล่อยมือเนี่ยไม่มีอะไรหลอด
มียาจริงๆ
พี่ปล่อย
พี่ปล่อยพี่ปล่อย
พี่ปล่อยมือเนี่ยยา
ปล่อยปล่อยปล่อยอุ้ย
เนี่ยยา
ยาอยู่นี่
อยู่เฉย
เอาลูกเอา
ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บให้ครับ
ไม่เอา
ล็อกมือข้างนั้นสิเออ
ไม่เอาไม่เอา
โอเคโอเคโอเคอยู่นี่เอาเงินผม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาไปหลัง
ไม่เอา
โอเคปล่อยลงได้
พี่ปล่อยมือนี่
อ้าว
หลวงพี่ชัก
นี่ที่บาทนี่ไงบาทนี่
หลวงพี่หลวงพี่ชักตุกติกอย่าแล้วหลวงพี่อย่าตุกติก
อ๋อนี่บาทมือแก
อ๋อใช่
ไอ้นี่มันเลยบาทมือแก
ก็จะต้องดูพันน้ำไง
ตัวดูดไอครับ
ตัวตัวดูดนะตัวดูดไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีครับบอกไอ้ยะ
ไม่มีแล้วจะกำทำไม
ตรวจสิหลวงพี่ครับ
อะไรเนี่ยพระทำไมโกหกอย่างเงี้ย
ล็อกไว้ล็อกไว้ก่อน กระเป๋าด้วย
ไอ้ยาวยาวนะมึง
ยอมยังไงยอมไม่ขัดขืนอยู่
พี่ยอมเขาดีๆก็ไม่มีอะไร
อ่าไม่ใส่ไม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 ่อ่าไม่ไม่ไม่ต้อง
ไม่อยากไม่ใส่หลวงพี่นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ถ้าหลวงพี่ยอม
คือไม่มีอะไร
ไม่มีก็อยู่เฉยๆครับ
เอาดูดูดู
จากจะไม่ทำอะไรวิดีโอเอาเรา
ดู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 
มีอุปกรณ์การเสพ
ไม่มีครับผม
ไอ้เมื่อกี้
ไม่มี ไม่ใช่ตัวนี้
เอาเอาไปวาง
เรื่องของเรื่องจีเจาะแตกแล้วอ่ะ
เนี่ยไปวางนู้นไปสมทบ ยังไงมันก็มี
แกบอกถุงแกมาใส่พระเหรียญ เหรียญอะไรมันจะเล็กขนาดนี้วะ
อืม โอเคตกลงรับก็คือจบ
ของพี่สั่งมาบ่อยไหมครับ
ไม่ครับผม
คนที่มาส่งชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้คือเราคุยทางโทรศัพท์เฉยๆแต่เขาไม่ได้ใช้ชื่อจริงเขาชื่ออะไร ปูปูทุกอย่างชื่อปูเนี่ย
เดี๋ยวดูอะไรที่แกใส่เป็นอะไรกัน เอาไปใส่นู่น
เทียบเนี่ยของปล่อยเอด้วยครับ